ตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมา เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไง คลิปก็จะดูยากหน่อยนะเพราะว่า ถ่ายเองมือเดียวไปเลยนะ พวกนี้มัน ถามว่ามีปัญหาไหมมีปัญหาทั้งนั้นนะครับ แต่อยู่ที่ว่ามันจะทนไหมคือเขากว่าจะมีปัญหาเนี่ยมากี่ปีนะครับแล้วก็มีแล้วมีอะไรซ่อมไหม นะเพราะบางทีมันซ่อมไม่ได้ คือในบางรุ่นบางยี่ห้อ นะเดี๋ยวนี้เราก็มาลองดูก่อนว่า มันเป็นอะไรนะ เสียบ <coughs> เปิด เสียงวืดอย่างนี้นะฟังเสียงนะ วืดอย่างนี้ไม่ต้องเดานะครับ น็อตขาด น็อต M8 เดี๋ยวหยุดคลิปก่อนนะเดี๋ยว เปิดฝาให้ดู เริ่มยังเนี่ยอ้าว เมื่อกี้บอกว่าน็อตขาดนะครับมาดูกันนะว่าจริงหรือเปล่านะ เมนตัวนี้ขันไม่แน่นวะ นี่ขันไม่แน่นนะเนี่ย นี่น็อตตัวนี้ แต่ถ้าเราเปิดปั๊มเนี่ยเราจะเห็นเลยว่า ตัวปั๊มเนี่ยจะไม่หมุนตามนะครับ จะหมุนเฉพาะน็อตตัวนี้ ยกไปเปิดตรงไหนให้ดูได้ไหมวะ ดูนะ มันจะหมุนเฉพาะตรงนั้นอ่ะ เห็นไหม เนี่ยคันตัวนี้ก็จบแล้วนะครับถอดออกแล้วก็เปลี่ยนน็อตตัวใหม่ นะครับ น็อตเดิมนะครับ ขาดนะครับ เปลี่ยนเป็นน็อตสเตนเลส เรียบร้อย จบครับเสร็จละเดี๋ยวประกอบกับก็ใช้ได้ละเดี๋ยวลอง test ดูนะครับ ดูแรงดันนะ จากที่แก้ไปแล้วก็น่าจะจบแล้วละครับ แต่เดี๋ยวต้องดูว่ามีรั่วมีซึมตรงไหนหรือเปล่านะทีหลังนะ อันนี้ดูแรงดันก่อนนะขึ้นหรือเปล่า โอเคครับแรงดันขึ้น แล้วค้าง ไม่ปล่อยไม่ตกที่ 3,000 จบครับ